กินข้าวกันจ้า มื้อนี้มีแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้แล้วก็ตำแตง แล้วก็ ผักดอง ผักไอ้ กะหล่ำดองใส่ เดินใส่ต้นหอมจ้ะ ทำเอง หน้าฝนผักก็จะบ่งามแน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ซีมซีม แซ่บ มากินด้วยกันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ แกงหน่อไม้แบบบ้านๆใส่มะเขือด้วย ใส่ผักขาใส่กระซ้าย แกงหน่อไม้ไล่ มาแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้กินอยู่ที่ครัว ห้องครัว ทุกมื้อไปกินอยู่หน้าบ้าน อืมตำแตง เผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บ ข้าวเหนียว มะเขือ ใส่แกงหน่อไม้มันจะนัวนะคะแซ่บ กินคนเดียวคือเก่า คิดอยากตำแตง อร่อยมากเลยค่ะ แกงหน่อไม้ไล่ ทุบ ทุบแล้วมาแกงอู้แซ่บ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก ปลาหมึกแห้งเอามาแกงใส่ มันจังนัว อืม ตำแตงสดเอาจั่งแซ่บพี่น้อง ใส่มือเลยนะคะ โอ้ยบ่คักเว้ย ซดเอา ตำแตงจั่งแซ่บ พอความหิวกินกับหยังก็แซ่บเด้อพี่พี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเรา คำละหน่วยโลด กินคนเดียว ใส่ให้เต็มที่ เผ็ด <laughs> เดี๋ยวหยุดไปก่อนมันห่อนอยู่พี่น้อง <laughs> เจ้าหน่วยที่สี่มันห่อนอยู่ แกงมันห่อนเลยนะคะ แซ่บ <laughs> ใส่ชะอมนะคะ ใส่ผักชะอม ผักชะอมก็ใส่เป็นงาเลย คนบ้านๆเฮ็ดกินแบบบ้านๆบ่ต้องไปพิถีพิถันมากมายพี่น้องเนาะ ต้องไปพิถีพิถัน ส้มผัก เฮ็ดเอง คั้นเอง ผักจากสวน ปลูกเอง แซ่บ อืม ฮ้อน กินฮ้อนฮ้อนฟ้อนความเมาเพิ่นว่า แม่นอีหลี แซ่บ อืม สดออก อิ่มละ ลงได้พี่น้อง ชีวิตบ้านๆอยู่แบบบ้านๆ หืม เปิดได้บ่เนาะบาดเนี่ยน้ำกิน โอ้ย <laughs> เปิดบ่ได้พี่น้องก่อย อืม กว่าจะเปิดได้ แซ่บหลายอาหารบ้านเฮา ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย